안녕하세요. โอ้เจสสิก้าจำได้ด้วยนะครับ เอาส่งเสียงให้เจสสิก้าหน่อยเลย ดังกว่านี้อีก โอเค ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วทักทายแฟนๆรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
태국 팬분들과 기자분들께 인사 말씀해 주세요.
สวัสดีค่ะ 제시카 ค่ะ I'm so happy to be back in Thailand and thank you guys so much for greeting me like this. That's awesome. Thank you.
ค่ะก็สวัสดีชาวแฟนๆชาวไทยทุกๆท่านนะคะยินดีที่ได้เจออีกรอบหนึ่งค่ะ
นะครับเดี๋ยวเชิญคุณเจสสิก้านั่งได้เลยนะครับยังคงสวยเหมือนเดิมนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ได้เจอ1 ปีเต็มสวยไหมครับ คิดถึงไหมครับ ไหนเรียกชื่อไทยเขาพร้อมๆกันดูสิ1 2 3คุณจำชื่อภาษาไทยคุณได้ไหมครับ
태국 이름 혹시 기억하세요?
ลีลาวดี
โอ้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะเข้าสู่คำถามแรกดีกว่าครับ comeback มาเมืองไทยในครั้งนี้เนี่ยนะกลับมาในฐานะของนักร้องอีกครั้งหนึ่งครับอยากให้พูดถึงอัลบั้มล่าสุดของคุณสักนิดหนึ่งครับ
네, 이제 가수로 다시 컴백하셨는데 이 최근에 다시 새로운 앨범에 대해서 간단하게 설명 부탁드리겠습니다.
네, With Love J라고 이제 첫 솔로 앨범으로 여러분들 만나게 되었는데요. 너무너무 많이 사랑해주셔서 저는 너무 감사하고, 네, 그렇습니다. <laughs> 네, 기분이 너무 좋네요.
ก็ขอขอบคุณแฟนชาวไทยทุกๆท่านนะคะที่ให้ความรักกับอัลบั้มใหม่ที่ชื่อว่า With Love J นะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ครับนะฮะพูดถึงเพลงโปรโมทเพลงแรกกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเพลง Fly นะครับที่ทำยอดวิวนะฮะบน YouTube นะครับได้สูงเยอะมากๆเลยแล้วก็รวดเร็วมากด้วยนะครับอยากให้พูดถึงเนื้อหาของเพลงนี้สักนิดหนึ่งครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับ
신곡 Fly가 유튜브에서 엄청난 조회수를 기록했는데 이 노래에 대한 내용 간단하게 설명 부탁드리겠습니다.
네, 여러분들이 이렇게 많이 사랑해주셔서 Fly가 네, 그렇게 조회수가 많이 올라간 것 같은데 너무 일단 너무 감사드리고 Fly라는 곡은 제가 이제 앨범 작업하기 시작했을 때 처음으로 완성된 곡이에요. 그래서 되게 애착이 많이 가고 그리고 여러분들한테 좀 희망적인 메시지를 드리고 싶어서 네, 전달하고 싶어서 만든 곡입니다. 네.
ก็ขอขอบคุณความรักที่ทุกๆท่านให้กับเพลง Fly นะคะ แล้วก็คือเพลง Fly อะค่ะเป็นเพลงแรกที่สำเร็จในอัลบั้มนี้ แล้วก็คุณเจสสิก้าก็ขอขอบคุณแฟนทุกๆท่านนะคะ
โอเคนะครับคำถามต่อมาครับอยากถามว่าเพลงไหนครับในอัลบั้ม With Love J นะครับที่บอกความเป็นตัวตนของเจสสิก้ามากที่สุดครับ
With Love J라는 앨범에서 가장 본인을 많이 반영하는 곡이 무엇일까요?
뭘 많이 반영했다고? 아무래도 Fly가 될 것 같아요. Fly가 제가 처음으로 작업한 곡이기도 하고 거기에 그냥 뭐랄까 제 인생 경험담도 이렇게 좀 살짝 담으면서 네, 그러고 싶었어요. 근데 모든 곡들이 제 생각에는 다 이제 스토리가 다 있는 것 같아요. 근데 그게 다 네, 제 인생에서 네, 인생 경험담에서 나온 그런.
ก็อยากจะบอกว่าเพลง Fly อะค่ะ
ครับ
คือในเนื้อหาเพลง Fly เขารวมประสบการณ์ของชีวิตของตัวเองเข้ามาในเพลงด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ได้มีความสำเร็จเป็นเพลงแรกอะค่ะ แต่จริงๆแล้วทุกเพลงมันจะมีเนื้อหาของตัวเอง ซึ่งมีเป็นประสบการณ์ของคุณเจสสิก้าเองนะคะ
ครับนะฮะพูดถึงงานในวันพรุ่งนี้ต่องานในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับแฟนมีตครั้งที่ 2 ในประเทศไทยของคุณนะครับพอจะบอกความพิเศษของวันพรุ่งนี้ให้กับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทราบหน่อยได้ไหมครับว่าจะมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้าง
이제 내일 두 번째 팬미팅을 태국에서 하실 건데 좀 이제 내일 그 팬분들이나 이제 기자분들이 특별하게 생각할 만한 무언가가 있을까요?
네, 제가 요즘 태국 노래를 좀 연습하고 있어요. 그래서 그게 아무래도 어떤 노래인지는 아직 공개를 안 했으니까 그게 좀 surprise가 되지 않을까 싶어요.
ก็คุณเจสสิก้าบอกว่าเซอร์ไพรส์อะค่ะน่าจะเป็นเพลงไทยอะค่ะที่คุณเจสสิก้ากำลังซ้อมอยู่นะคะ
ครับโอ้เอาแล้วแสดงว่าพรุ่งนี้มีร้องเพลงไทยด้วยในใครมีบัตรแล้วบ้างครับ ถ้ายังไม่มีนะครับรีบเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผม ไม่ต้องตกใจครับคุณเจสสิก้าผมกำลังเชิญชวนให้ทุกคนไปเจอคุณในวันพรุ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นรีบเลยยังหาซื้อได้ นะฮะ เอาละแต่ที่แน่ๆครับคำถามสุดท้ายมาประเทศไทยในครั้งนี้ อยากไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนอีกไหมครับ
이번에 태국 오셨는데 어디 가서 놀러 가고 쉬고 싶으세요?
저는 진짜 태국에 한번 놀러만 와보고 싶은데, 저 지난번에 푸켓도 너무 좋았었고, 코사무이도 너무 좋았었고, 네, 가보고 싶네요, 다시.
ก็คุณเจสสิก้าก็อยากมาเที่ยวที่เมืองไทยอย่างเดียวอะค่ะ คือครั้งที่แล้วก็ได้ไปภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยก็น่าสนุกมาก แล้วก็คือครั้งนี้ก็อยากไปเหมือนกันนะคะ
โอเคครับนะฮะก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้แฟนๆลองพาไปพักผ่อนดูนะครับเอาละครับแต่ที่แน่ครับสุดท้ายอยากให้เจสสิก้าฝากอะไรถึงแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ
그리고 팬분들과 기자분들께 한 말씀만 해주세요.
네, 이렇게 매번 올 때마다 뜨겁게 반겨주셔서 너무너무 감사드리고, 그리고 이제 계속해서 좋은 음악으로 여러분들께 네, 보답할게요. 많이 많이 지켜봐 주시고, 그리고 이번에 With Love J Fly 앨범도 많이 많이 사랑해주세요. 감사합니다. 내일 즐겁게 좋은 추억 만들어봐요, 우리. <laughs>
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มีให้ความยินดีกับคุณเจสสิก้าแล้วก็ให้ความรักกับคุณเจสสิก้าทุกครั้งนะคะแล้วก็ในงานพรุ่งนี้ก็อยากให้มีความสนุกกับแฟนทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ครับผมนะขอเสียงปรบมือดังให้กับเจสสิก้าด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับที่วันนี้ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยในงานแถลงข่าวกับเราครับครับเดี๋ยวให้เจสสิก้าถ่ายรูปให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บรูปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ